องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรับฟังการนำเสนอโครงการ1แหล่งน้ำ1ตำบลจังหวัดภูเก็ตเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตรเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2554 เวลา 10 นาฬิกานายไพบูลย์อุปาทิสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในการประชุมรับฟังการนำเสนอโครงการจ้างศึกษาออกแบบ1แหล่งน้ำ1ตำบลจังหวัดภูเก็ตณห้องประชุมแหลกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตโดยมีนายชวลิต นานครรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนางวาสนาศรีวิไลผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยบริษัทพิสุทธิ์เทคโนโลยีจำกัดและโครงการชลประทานภูเก็ตเข้าร่วมสำหรับที่มาของโครงการ1แหล่งน้ำ1ตำบลจังหวัดภูเก็ตเนื่องจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและโครงการชลประทานภูเก็ตมักได้รับเรื่องร้องของโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กจากเทศบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตต่างๆในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเป็นจำนวนมากซึ่งมีปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคและการเกษตรในพื้นที่ต่างๆดังนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจึงร่วมกับโครงการชลประทานภูเก็ตได้พิจารณาโครงการรวมกันแล้วเห็นว่าสมควรเร่งดำเนินการก่อสร้างพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กให้เพียงพอครอบคลุมทุกตำบลในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อเป็นแหล่งน้ำของชุมชนตำบลไว้ใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคและการเกษตรของชุมชนในพื้นที่ทางจังหวัดภูเก็ตได้อย่างทั่วถึงและเพียงพอดังนั้นจึงมีนโยบายรวมกันที่จะดำเนินการโครงการ1แหล่งน้ำ1ตำบลจังหวัดภูเก็ตโดยการว่าจ้างบริษัทในการศึกษาสำรวจออกแบบโครงการพัฒนาแหล่งน้ำทางจังหวัดภูเก็ตเพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตรทางจังหวัดภูเก็ต
เขื่อนบางหว้าในผู้นำชุมชนหลายคนนี่ความคิดเห็นเขาดีมากเลยกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาให้ข้อมูลที่ว่าเราคิดไม่ถึงไงอย่างเห็นว่าที่เมื่อวานเนี่ยที่กระทู้เนี่ยเขาบอกสิ่งที่เขาต้องการคือ ที่วิ่งลู่วิ่งทางจักรยานในขณะที่อีกมุมหนึ่งของถลางเนี่ยเขามุมอีกมุมมองเลย ผู้ใหญ่บ้านที่ถลางบอกว่าเขาต้องการ สนามฟุตบอล ที่มีลู่วิ่งสนามฟุตบอลประจำอำเภอเลยอันนั้นเป็นสิ่งที่ว่าเห็นเลยว่าเนี่ย ผู้นำชุมชนแต่ละแห่งเนี่ย วิสัยทัศน์เขาไม่เหมือนกันแล้วก็ความต้องการไม่เหมือนกันเพราะงั้นการรับฟังปัญหาตรงนี้สำคัญมาก และข้อมูลของกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่เยอะมาก คือข้อมูลอบต.กับผู้ใหญ่นี่อาจจะไม่เหมือนกันนะเพราะงั้นอยากให้ลงไปถึงผู้นำชุมชนเลย นะครับไม่ใช่เฉพาะอบต.นั้นนะครับเพราะอบต.บางครั้งข้อมูลเขามีเฉพาะของเขาเองซึ่ง ผู้ใหญ่เนี่ยเขาบางทีเขามาก่อนอบต.เยอะนะครับผู้ใหญ่บางทีเขาเป็นผู้ใหญ่มาหลายสมัยแล้วไงนะครับอย่าลืมผู้ใหญ่ด้วย นะครับถ้าเน้นอบต.อย่างเดียวเดี๋ยวจะเกิดปัญหานะครับคราวนี้ถามหน่อยนะครับว่าโครงการนี้นะครับ นอกจากสำรวจ ที่มีอยู่แล้ว ใช่ไหมครับสำรวจที่มีอยู่แล้วที่ แหล่งน้ำที่อยู่แล้วแล้วศักยภาพสำรวจต่อมาว่าศักยภาพที่เป็นไปได้ ใช่ไหมครับว่าแต่ละแห่งเนี่ย อะไรที่จะเป็นแหล่งน้ำนี่มันไม่ได้โดนทำลายไงถ้าบริษัทไปสำรวจเราได้รู้ว่าตรงนี้แหล่งน้ำทั้งหมดมีข้อมูลทั่วเกาะภูเก็ตว่า แหล่งน้ำสำคัญสำคัญที่โดนทำลายไปโดนบุกรุกเนี่ยเราได้รู้ไง
ครับ
เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านในชุมชนจะรู้ดีมากเลย
ครับ
นะครับยังไงต้อง ขอภาพรวมกลับมาให้ได้ว่า ทางเราทางน้ำแหล่งน้ำทั้งหมดนี่ที่สำคัญอยู่ตรงไหนบ้าง
ครับ
อันนี้คือวัตถุประสงค์หลักว่าต่อไปเนี่ยศึกษาเรียบร้อยเสร็จเราจะตั้งงบประมาณ เพื่อจะเอา สิ่งที่ชาวบ้านขาดมากที่สุดก่อนอย่างเช่นเรารู้ว่าตำบลฉลองน้ำไม่มีเราจะเอา ตรงนี้ มาทำดำเนินการ นะครับทำยังไงให้เป็นแหล่งน้ำไม่ได้ส่วนพอเราได้แหล่งน้ำส่วนการไปเดินท่อเนี่ยอบตเทศบาลเราจะไปร่วมกับเขา
ครับ
นะครับว่าเราทำยังไงแต่ว่าขอให้เราตั้งงบมาในการ ทำเขื่อนทำแหล่งเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำทั้งหมดก่อนเข้าใจว่าตรงกันใช่ไหมท่านพรเทพ
ตรงกันครับคือตรงกับที่เรานำเสนอไว้นะฮะ
ตรงกับวัตถุประสงค์ ครับไม่งั้นคือไม่งั้นศึกษาไปแล้วมันแทนแล้วก็นิ่งมีประโยชน์แต่ว่าอบจเนี่ยของเราเนี่ยวัตถุประสงค์หลักของเราว่า ตั้งงบไปแล้วเนี่ยเราต้องสามารถเอาผลที่ศึกษาเนี่ยไป แปรรูปให้เป็นรูปธรรมให้ได้
ผมเรียนเสริมอย่างนี้ครับ
นะครับ ครับ